ายหวานเจี๊ยบสวยๆอย่างนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับอาบูนะคะ แต่ว่างบประมาณจำกัดแนะนำว่ามาดูเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ จัดโปรต่างหากนะ กับรอกของอีเทิลนะคะ TAMAYA นะคะ รุ่น MUGENZ นะคะ หกพันห้าร้อย ก็คือ ก็คือ เหมือนยันกล่อง เหมือน R ตึ๊ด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 ยันกล่องนะคะ แต่ถ้าเราซื้อ R ตึ๊ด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 นะคะ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเราซื้อตัวนี้นะคะ ราคาเต็มมันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ร้านหาไทยทั้งทีนะคะ ไม่ขายราคาเต็มนะคะ จัดโปรให้แฟนคลับร้านหาไทยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ เหลือเพียงตัวละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท มีมาหมุนขวาเท่านั้นนะคะ มาทั้งหมดสี่สีนะคะ ทองนะคะ ทองล้วนนี่ มูเก้นทองล้วนนะคะ โคตรหล่อนะคะ ใครที่เป็นสาย limited นะคะ จัดสีสีนี้ยังไงก็ limited นะคะ สีม่วงนะคะ เอ นอกจากจะเหมือนข้างนอกแล้ว ข้างในเขายังใส่มาจัดเต็มกว่าอาบูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอีกนะคะ คือให้เฟืองสแตนเลสมานะคะ ให้น็อตแต่งอันนี้มาให้ด้วยนะคะ คือเป็นขาใหญ่จับง่ายนะคะ สายหน้าดินทั่วไปหรือว่าสายลงทะเลใช้ได้นะคะ เมื่อกี้มีจัดชุดตกปลาเขื่อนให้แล้วนะ กลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลย สีชมพูนะคะ ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยคนตามหาสองสีนี้กันแบบ สีหวานเจี๊ยบนะ ชมพูกับม่วงนะคะ ออโรล่านี่ไม่พลาดนะคะ เน่ซื้อให้แฟนนะคะ สองสีนี้ไปเลือกเอานะคะ ส่วนซื้อให้ตัวเองนะคะ จะเล่นสองสีนี้ก็ได้ หรือเล่นดำทองก็ได้นะคะ ดำทองแล้วก็ทองล้วนเน่ มาดูกิ๊กเสียงกัน เน่สวยๆนะคะ ลูกปืนสแตนเลสหกบวกหนึ่งตลับนะคะ รอบเกียร์ ห้าจุดสามต่อหนึ่งนะคะ cast ง่ายตีไกลนะคะ จุสาย ยี่สิบห้า ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ น้ำหนักรอกเพียง สามร้อยสิบ กรัมนะคะ ใครที่ถามหนูว่าตีง่ายไหมนี่เขามีหน่วงคู่ให้นะคะ เหมือนอาบูตีง่ายแน่นอนนะคะ มือใหม่ก็ตีได้นะ เดี๋ยวนี้น้องๆหนูๆเด็กเนี่ยอายุแบบ เจ็ดแปด ขวบเขาซื้อรอกเบสหนูไปอ่ะเขาไปฝึกตีตีได้แล้วนะคะ เพราะว่าร้านอาไทยเราขายเฉพาะของแท้นะคะ คือปรับหน่วงได้จริงนะคะ หน่วงมีหน่วงแท้มีหน่วงแม่เหล็กข้างในเออมีหน่วงแท้ให้นะคะ ลูกค้าบางคนไปซื้อของก๊อปเหมือนแต่รูปเขาไปก๊อปรูปมานะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะ คือไปก๊อปรูปอาบูมาแล้วมาขายตัวละหกร้อยห้าสิบบาทรอกเบสอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่จะมีนะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อก็ รับให้ได้นะคะ เวลาที่เขาส่งมานะคะ จิ้มเบสได้สปรินมาหนูก็ลูกค้าหนูก็เจอมาแล้วนะ สุดท้ายก็วิ่งกลับมาหน้าร้านบอกพี่ครับไม่ได้จริงๆให้ทางร้านแนะนำนะคะ เน่ถึงรอกจะจัดโปรนะคะ แต่เราก็มีราคาราคาโปรเนี่ยเราก็ยังมีประกันให้นะคะ เป็นประกันหลังการขายของอีเทิลนะคะ ของชิมาโน่ประเทศไทยนะไม่อยากพูดดัง ด่วนๆนะคะ ได้มาแค่สีละสิบตัวเท่านั้นนะคะ มีเฉพาะหมุนขวานะคะ ราคาโปรเนี้ย จัดถึงก่อนสิ้นเดือนหกเท่านั้นนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาท ต่อการส่งหนึ่งครั้ง คุณจะจัดสี่สีเลยก็ได้ เพราะเมื่อวานหนูขายไปแล้วสี่สีหนึ่งคนนะคะ ลูกค้ามีคันเยอะก็เลยจัดอันนี้เรียงแถวเลยแล้วมันสวยมากนะคะ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ